จนกระทั่งทุกวันนี้ ท่านสอนเปิดโอกาส ละทิฏฐิมานะ ของแต่ละรายละรายลงไปสู่กันเพื่อความสงบสุข ภาวนาคือเปิดช่องเปิดโอกาสให้ คนอื่นแนะนำตักเตือนสั่งสอนได้ในเมื่อเห็นว่า เราเป็นคนผิด เราก็ต้องยอมรับ แล้ว ก็ปฏิปฏิบัติทำตัว ให้กลับคืนสู่ความเป็นปกติดีงาม แล้วยังเป็นความวิงวอนอีกด้วยว่า อนุกัมปังอุปาดายะนี่ คือเพื่อความอนุเคราะห์แก่ผู้ที่ผิดพลาดนั่นเอง เมื่อทราบแล้วจะได้ ทำคืนตามภาษาบาลีก็คือจะได้กลับตัวนั่นเอง คำภาวนานี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยประจำขององค์พระ ถ้าพระไม่ ไม่มีคำว่าภาวนาพร้อมทั้ง ความรู้ความเห็นของตนที่จะให้เป็นไปกับคำภาวนานี้แล้วพระก็ไม่ได้เต็มบาตรเต็มเต็มอะไร จากแต่ที่ว่าพระ พระแท้ต้องเป็นอย่างที่ว่านี่ นี่คุณสมบัติของพระให้พากันจำเอาไว้ การภาวนาซึ่งกันและกันไม่ถือเนื้อถือตัว ไม่ถืออะไรทั้งนั้นขึ้นที่ว่าเป็นเรื่องของกิเลสที่จะทำลาย จิตใจของตัวเองและส่วนรวมแล้วเป็นอันว่าปัดออกหมดภาวนาคือเปิดช่องเปิดโอกาสเมื่อตัวมองไม่เห็น องค์อื่นมองเห็นก็ได้บอกได้เตือนให้ชำระสะสางแก้ไขดัดแปลง ที่ผิดพลาดไปนั้นเพื่อจะได้เป็นความสะอาดทางกายวาจาใจต่อกัน กลับคืนมาแล้วอยู่ด้วยกันเป็นผาสุก นี่คือคำภาวนา เวลา อยู่ก็เป็นอย่างนี้เวลาไป ที่ไหนก็ต้องเปิดช่องเปิดโอกาสให้เพื่อนฝูงแนะนำตักเตือนสั่งสอนตนด้วยไปจึงชื่อว่าเป็นผู้มีสมบัติ ประจำองค์พระ ใน กิริยาการของตัวที่แสดงออกอย่างนั้นเรื่อยๆไป ไม่ใช่ว่า ออกจากนี้ไปแล้วก็ไม่ลงใครแม้อยู่ในวัดนี้ก็ไม่ยอมลงใครอันนั้นอยู่ไม่ได้ อยู่กับใครไม่ได้เลยเพราะไม่ใช่เรื่องของพระไม่ใช่พระ มันเรื่องหมากัดกันอย่างนี้ ผิดพลาดอะไรตักเตือนกันไม่ได้แล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้พระเรา เพราะพระเราอยู่ด้วย ความเป็นธรรมทั้งนั้น ไม่ว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยจึงต้องภาวนาหมดเช่นอย่างที่นี่ก็นับจากหัวหน้าลงมาจนกระทั่งถึงพระองค์สุดท้าย เปิดช่องเปิดโอกาสให้แนะนำตักเตือนสั่งสอนกันได้เพราะธรรมเป็นของใหญ่มาก ไม่มีอะไร เสมอแล้วในโลกอันนี้ จึงต้องยกธรรมขึ้น เป็น หัวใจของทุกองค์ทุกองค์ปฏิบัติดำเนินตามธรรมนั้นแล้วมีมากมีน้อยก็อยู่ด้วยกันเป็นผาสุก เรื่องทิฏฐิมานะมันแทรกเข้าตรงไหนมันก็เหมือน ยาพิษ มันเอาให้แหลกไปได้ ไม่มีปัญหาเลย วันนี้เราจะ บิณฑบาตรอบศาลา การบิณฑบาตรับบาตรตาให้เหมือน มองนี่เราฟังเมฆนะอย่าสังรวมระวัง อันนี้อันหนึ่ง ปัตตสัญญีเป็นปาตังว่าไง ประเด็นเหตุสร้างมีจิ ขากรณียามแปลว่าการรับบาตรมองทำความสำคัญอยู่แต่ในบาตรเท่านั้นนั่น แม้การฉันก็เหมือนกันปัตตสัญญีเป็นปาตังผู้ยึดสร้างมีติสิกขากรณี ก็ให้ตาสังรวมอยู่ในบาตรความสำคัญของใจอยู่ในบาตรด้วยความเป็นธรรมเสมอ บอกไว้เสียชีวัต คือสิกขาบทที่จะพึงศึกษามีตั้งยี่สิบหกข้อ แต่พวกพวกเรานี่ มันไม่มีกฎไม่มีเหลี่ยมมันโง่จะตายนั่นเองพระพุทธเจ้าจึงสอนไว้แม้ วิธีขบวิธีฉันก็ต้องได้สอนวิธีขับถ่ายก็ต้องได้สอนสอนหมด ทั้งกินทั้งขี้ทั้งเยี่ยวทั้งหลับทั้งนอนนี่ต้องมีวินัย การสอนเพื่อนำโทษออกจากการกินอยู่กูวายการหลับการนอนทั้งหลายไม่งั้นเป็นโทษแน่ๆเนี่ย พวกเราโง่หรือฉลาดที่มา ทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ได้สอนไว้หมดเลยเพราะความโง่ของพวกเราเนี่ยถ้าไม่โง่ไม่ได้สอน มันโง่จริงกินก็ไม่ถูก ทำถูกวินัยไม่ถูกแบบของพระนี่ การหลับการนอนการพูดการจาก็ไม่ถูกแบบฉบับของพระต้องสอนทุกปีทุกปีทุกแง่ทุกมุม สอนพระเป็นยังไงพระพวกเราโง่หรือฉลาดที่นาสิ ไม่เห็นคุณค่าของธรรมเหล่านี้จะเอาอะไรมาเป็นพระ เห็นคุณค่าของธรรมเหล่านี้แล้วก็เป็นพระโดยสมบูรณ์ พอมันสายแล้วก็ เอา มันก็ต้อง มันเป็นความภาคเพียรต่อไปสถานที่อะไรก็ดี เรื่องพระต้องมีความสมบูรณ์แบบอย่างนี้ตลอด พระมันมีหิริโอตตัปปะแล้วหมดคุณค่าเลยนะ หิริโอตตัปปะนี่ประจำองค์พระอีกแล้ว อันนี้สำคัญมากเลย ความสะดุ้งความระมัดระวังตัว อยู่ตลอดเวลา คือความมีสติเนี่ยระวังไม่มีสติระวังไม่ได้ละอะไรก็ดี มันเกิดผลเกิดประโยชน์อะไร นี่เรา หนัก ในวัดนี้เราก็ได้เคยบอกเสมอกับพระกับเณร เรื่องความโง่นี่มากนะเด่นมากนะ อย่างอื่นก็พอทำเนา เรื่องความโง่ความความความโง่ความเซ่อเนี่ยพอเราจะมองไปพับมันเป็นยังไง ก็ไม่ได้มองไปเพื่อจะหาเป็นโทษเป็นกรรมหมู่เพื่อนมองไปด้วยความ ระมัดระวังรักษาช่วยนั่นเองอืม แล้วมันก็เจอเอาเจอเอาเจอเอาไม่ว่าอะไรไม่ว่าส่วนหยาบส่วนไหนมันก็เห็นกันอยู่ชัดๆอย่างนั้น ไม่ได้เข้าไปสู่ส่วนละเอียดได้ยังไงที่เหลือมันหยาบๆ เซ่อเซ่อเซ่ออย่างพวกเรานี่เลย กิเลสนี่ไม่ได้เซ่อมันเซ่อแต่เรามันทำคนให้เซ่อกิเลส มันต้องในระมัดระวังตลอดเวลาสติสตังปัญญาไม่มีนี่คือสำคัญ ทำอะไรก็ต้องเห็นอยู่จนได้จนได้ คือความไม่รอบคอบความไม่รอบคอบมันคือปัญญา ความไม่เจาะจงเพื่อความรอบคอบก็คือสติ เมื่อขาดทำสองอย่างนี้แล้วก็เป็นโมฆะ ทำอะไรก็ไม่เป็นท่าเป็นทางเลย เวลานี้มันเลอะเทอะไปหมดแล้วนะโอ้สลดต้องเบ้นนะผมผมพูดจริงๆถอดออกมาจากหัวใจหัวตับจริงๆนี่มาพูด มองดูแล้วมันดูไม่ได้ไม่ว่าโลกว่าธรรมเนี่ยมันจึงสลดสังเวช เกิดความเป็นห่วงเป็นใยในวงปฏิบัติของเรานอกนั้นเราก็ไม่ว่าแล้ว ก็ไม่ทราบจะไปเกี่ยวข้องอะไร เอาฝ่ามือไปกั้นน้ำมหาสมุทรมีอย่างแล้วเนี่ยตั้งแต่ว่าเพียงกั้นน้ำในตุ่มในไหของเราที่เก็บไว้เฉพาะเฉพาะในวงวัดของเราตอนนี้มันก็ดูไม่ทั่วถึงมันไหลออกช่องนั้นไหลออกช่องนี้อยู่อย่างนั้น เพราะความผิดพลาด เจตนาไม่เจตนาความผิดมันก็ผิดเช่นเราเหยียบน้ำใครไปเจตนามันเมื่อไหร่ แล้วมันเวลามันปักเท้าเข้าไปด้วย ความไม่มีเจตนามันเจ็บไหมล่ะนั่นแหละความผิดมัน ทิ่มแทงเรามันก็เหมือนกันเจตนาไม่เจตนานั่นแหละความผิดมันยิ่งเอาอย่างถนัดนะ ไม่มีเจตนามันก็ไม่คือไม่รู้เซ่อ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 นั่นเอง มีเจตนาก็เจตนาทางระวัง ความผิดพลาดมันก็น้อย อันนี้ไม่มันเซ่อเซ่อซ่าไม่ทราบเจตนาหรือไม่เจตนาไม่ทราบว่าเป็นคนเป็นหรือคนตาย นี่แต่เคลื่อนไหวอยู่ไปมาเฉยๆสติสตัง ความระมัดระวังรักษาไม่มีอันนี้ที่มันสำคัญ พ้นทนเราเลยผมไม่ค่อยสนใจอะไรเลยเดี๋ยวนี้มันจิตใจมันหดเข้ามาหมดก็ยังบอกแล้ว ทนไว้เถอะนะทนอยู่ก็หมู่กับเพื่อน คิดดูที่อยู่กับหมู่กับเพื่อนมา ก็เท่าไหร่ แล้วพรรษานี้จะเทศที่ไหนเมื่อไหร่ ก็มีแต่วันประชุมเข้าพรรษาเท่านั้น ก็เพราะอะไรเพราะธาตุขันธ์นี่เองดังที่เคยพูดเกริ่นเอาไว้แล้วว่าต่อไปนี้จะเทศไม่ได้นะจะเทศไม่ได้นะ เวลานี้มันก็ถึงวาระนั้นแล้วเราจะเทศไปได้ยังไง มันอ่อนลงทุกอย่าง การเทศนาว่าการทั้งเหนื่อยทั้งเทียอะไร นี่ก็เป็นอันหนึ่งนะ ความจดความจำที่เทศนาว่าการสัญญาณเครื่องใช้ในขันธ์ มันก็ค่อยหมดสภาพไปหมดสภาพไปสุดท้ายก็จะไม่มีอะไรจดจำได้ นี่คือขันธ์เครื่องมือ มันใช้ไม่ได้อย่างนี้ จิตเป็นยังไงก็เอาเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ มันทำสิ่งใดแสดงตัวออกอย่าง ขันนี้ไม่ได้นะ แล้วใช้อะไรต้องเอาขันนี้ใช้ทั้งนั้น นี่มันก็ทรุดโทรมลงไปขนาดนี้ไม่เอาเล่นไม่เอาเรื่องอะไร อยู่ไปทนไปเฉยๆเนี่ย ก็ยิ่งว่ามันมีภาระยิ่งมากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับลำดา มันมีเพื่อนเลยทำให้หนักใจนะ มันสลดสังเวชนะเรื่องความหยาบๆมาแสดงขึ้นในพระในเณรปฏิบัติเรานี่ถึงหยาบโลนมากเดียว มันสลดสังเวชฝังลึกมากด้วย แล้วนี่ก็ยิ่ง อยู่กับ ครูบาอาจารย์มาแล้ว เคยเกี่ยวข้องกับหมู่กับคณะไม่เพียงเลยอยู่ลำพังเจ้าของ อยู่กับครูบาอาจารย์นะยิ่งสำคัญมาก พระเณรมารวม อย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเรานี่ พระเณรหลั่งไหลเข้าออกเข้าออกเข้าออก มากันอย่างที่เห็นนี่มันก็ไม่ผิดกันอะไรกันนี่ เก่งเก่งก้างก้างเหมือนไม่มีธรรมมีวินัยบวชก็มาก็เอา ผ้าเหลืองห่มคลุมก็มาแล้ว กิริยาก็ ไปอีกแบบหนึ่ง เข้ากับผ้าเหลืองไม่ได้นะ นี่ที่ที่มันขัดมันขวางในวัดในวา อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์นี้เราพูดจริงๆจนกระทั่งบอกเราเราบอก พูดอยู่เสมอว่าเราเข็ดเข็ดขนาดนั้นนะ เราอยากให้ท่านอยู่ด้วยความผาสุกท่านไม่มีอะไรกวนท่าน เพราะต่างองค์ต่างมาเองมาเองมาจากไม่ว่าที่ไหนต่อที่ไหนมาแล้วก็มาเป็นภาระ เป็นหนัก เราไม่อยากให้หนักท่าน เราก็ต้องสอดต้องแทรกต้องดูต้องแลควบคุมอยู่ตลอดเวลา เมื่อเช่นนั้นมันก็แสดงจนได้เห็นไหมกิเลสมันเล่นเมื่อไหร่มันไว้หน้าใครเมื่อไหร่ พอได้โอกาสช่องไหนเผลอเท่านั้นแหละไปพับเดียวเลยมองไม่ทันกิเลสรวดเร็วขนาดนั้น จึงได้เข็ดมานี่จึงได้บอกกับหมู่เพื่อนอยู่เสมอ อย่าให้ได้พบเห็นในสิ่งเหล่านี้ต่างคนต่างตั้งใจมาปฏิบัติรักษาตัวเองเพื่อกำจัดสิ่งที่เป็นภัยทั้งหลายดังกล่าวนี้ออกไป โดยลำดับจนกระทั่งหมดสิ้นไม่มีเหลือ มันจะมาเห็น แบบหยาบๆลงๆยิ่งกว่าโลกเข้าไปอีกแล้วมันก็ดูไม่ได้อกแตกเลย การแนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อนก่อน อย่างที่เห็นนั่นผมไม่เคยปฏิบัติมา พรรษานี้ เป็นพรรษาเริ่มต้นได้ ได้เป็นอย่างนี้แล้วไม่ได้มีการอบรมสั่งสอนหมู่เพื่อนเลย ก็เพราะธาตุขันธ์ไม่อำนวยสำเร็จดีที่จะ อบรมแนะนำสั่งสอนที่ประชุมกันเมื่อไหร่ขันมันขวาง สำเร็จไปแล้ว ขันนี่มันขวางเครื่องมือนี่มันขวางมันใช้ไม่ได้ ก็ปล่อยไปผ่านไปผ่านไปผ่านมากันจนตะวันเข้าพรรษาจนต้องออกพรรษา ไม่ได้เรื่องอะไรในการแนะนำสั่งสอนหมู่เพื่อน มันก็เป็นอย่างนั้นเพราะหมู่เพื่อนจึงสนใจตั้งใจปฏิบัตินะ เวลานี้วงกรรมฐานนี่หดเข้ามาย่นเข้ามา โอ้น่าทุเรศนะ นั่นจะอยู่ในวัดเรานี่เราก็อกจะแตกอยู่แล้วนอกจากวัดอันนี้เป็นยังไง เรายิ่งไม่มีใครแนะนำตักเตือนสั่งสอนไม่มีที่ ขยาดหวาดกลัวโดยความเป็นธรรมได้แล้วก็ยิ่งไปใหญ่ คำว่ากลัวนี่มันกลัวหลายด้านนี่นะกลัวแบบกิเลสมันก็มีกลัวแบบธรรมก็มี อยู่กับครูอาจารย์กลัวครูอาจารย์นี่เป็นธรรมระมัดระวังรักษา เตรียมเนื้อเตรียมตัวอยู่ตลอดเวลา กลัวท่านดุท่านด่ามั่งอะไรบ้างเหล่านี้มันเป็นธรรมทั้งนั้นนะแต่กลัวแบบกิเลสมันไม่กลัวใครนะ ไม่กล้าอย่างแบบกิเลสไม่กลัวใครกลัวแบบกิเลสนี่จะกลัวเพื่อกิเลส กลัวแต่จะไม่ได้ทำนั้นกลัวแต่จะไม่ทำอย่างนี้ไม่ทำชั่วช้าละโมทั้งหลาย มันก็เสียไปหมด เวลานี้หดเข้ามาย่นเข้ามานะ โอ้เป็นเกาะเป็นดอนเข้ามาจนกระทั่งจะไม่มีเกาะมีดอนจะกลายเป็นน้ำมหาสมุทรทะเลหลวงแห่งกิเลสทั้งเป็นเป็นเป็นพระเป็นเณรเป็นเป็นศาสนาไปหมดแล้วเวลานี้ มองดูข้าก็ไปไปอีกแบบหนึ่งมองดูฆราวาสญาติโยมที่ว่าชาวพุทธก็ไปอีกแบบหนึ่ง ไม่ทราบว่าจะตำหนิใครมันพอๆกัน โยมมามองเห็นพระกับตำหนิพระ ถ้าพระไม่พอตำหนิโยมบ้างพระก็จะคิดตัวให้ดีแต่นี่พระก็ ไปเป็นตามกับเรื่องของฆราวาสญาติโยมเห็นดีเห็นชอบไปตามเขาเขามีอะไรก็ให้มีเหมือนเขาอย่างที่เขามีเทวทัศน์ โทรทัศน์เทวทัศน์วิดีโอนี่ก็มีกับเขาเนี่ย ถ้าเป็นสิ่งที่น่าตำหนิ เขาแล้วเราหามาทำไมมาเผาหัวเจ้าของทำไมนี่เห็นไปตามเขาด้วย พวกชาวฆราวาสญาติโยมผู้เขามีสมบัติที่ดีเขายังมีข้อตำหนิพระเพราะมันขวางตาเขาเขาก็ตำหนิบ้าง แต่เราเองผู้เป็น ความไม่ขวางตาเขานั้นไม่มีความรู้สึกอะไรบ้างหรือในหัวใจของเรามันเป็นยังไงสิ่งที่ผิดมันอยู่กับเราทำไมจึงให้คนอื่นมามองเห็นมองเห็นตัวเองมองไม่เห็นมี แต่ถ้าติสตังมีก็พอจะมองเห็นเพราะครูอาจารย์ผู้แนะนำสั่งสอน ให้รู้ผิดรู้ถูกไม่อยู่นี่นะ อันนี้มันไม่ได้เรื่องเรื่องราวเลย เรื่องสงสารหมู่เพื่อนสงสารกำลังที่จะพูดแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะ เครื่องมือมันไม่มี นั่น <laughs> อะไรพวกนี้เลย เอาตอนนั้นวันนี้มีอะไรไม่ตอนข้าวนี่ ข้าวที่จะหุงเป็นหม้อเป็นหม้อเกี่ยวกับแกงแค่ เป็นมาม่ามาอะไรไม่มา ก็ช่างเขาแล้วไม่โอ้ยาความเพลินเพลินทุกข์ มีกายวันนั้นมันช้าไปหน่อยที่ เรื่องที่ ติดอยู่ที่ติดแล้ว มันช้า